คำถามต่อไปครับคุณหมอครับจากชายรักชายที่รู้สึกเป็นห่วงแฟนหนุ่มของเขาครับผมเป็นเกย์ครับ
ครับ ครับ
ผมมีแฟนอายุ 26 ปีครับ แฟนของผมเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเปิดน้องชายของเขาได้ครับเขาบอกว่าเจ็บสาเหตุเป็นเพราะอะไรเหรอครับ
อืม
จะพอมีทางทำให้อวัยวะเพศเปิดได้ไหมครับคือเขาจะเปิดได้เวลาอ่อนตัวปัสสาวะเสร็จล้างได้แต่ถ้าแข็งตัว
อ๋อครับ
เปิดไม่ได้ครับเขาจะเจ็บครับ
ครับอันนี้ก็เจอได้เรื่อยๆนะฮะ
นี่คลาสสิกใช่ไหมคุณหมอ
ครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะหนังหุ้มปลายเนี่ยปกติแล้ว องคชาตผู้ชายตอนหลับเนี่ยมันจะมีการแข็งตัว
ครับ
คืนหนึ่ง 4-5 ครั้งมันก็จะทะลวงของมันจนกระทั่งเปิดได้เด็กประมาณผมว่าหลัง10 ขวบเนี่ย เกินกว่า80% 90% สามารถเปิดได้แล้วแต่จะมีส่วนหนึ่งที่
ครับ
จนโตเลยก็เปิดไม่ได้
อ๋อเหรอครับ
นะในรายนี้เนี่ยเปิดได้ตอนอ่อนตัวคือหนังมันเปิดได้พอสมควรตอนอ่อนตัวเปิดได้แต่ตอนแข็งตัวเปิดไม่ได้
คือ มันได้เพราะว่ามันเล็กอยู่มันเลยออกมาได้หรือเปล่า
ถูกต้องครับถูกต้องครับคล้ายๆกับเราสมมุติว่าเราเอาถุงพลาสติกใส่น้ำสัก100 ซีซีเนี่ย
ครับ
เราใส่เข้าไปในแก้วได้
ค่ะ
ถ้าเราเอาน้ำใส่500 ซีซีถุงมันใหญ่มันก็ยัดแก้วไม่ลงแบบเดียวกันนะครับ
อืม ครับ
นะฮะ
แล้วมันมีวิธีการช่วยอะไรเขาได้ไหมครับที่ทำให้มันเปิดขึ้นได้
อืม
พวกนี้ต้องคลิปอย่างเดียว
ครับ
โอ้
ซึ่งทำได้ง่ายมากแล้วก็ไม่ต้องนอนโรงพยาบาลค่าใช้จ่ายก็ถูกนะฮะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ระหว่างที่รอยังไม่ได้ไปคลิปเนี่ยผมขอเตือนอย่างหนึ่งเลยคือว่า นะฮะทุกครั้งที่ หนังหุ้มปลายลูดลงไป อย่าเผลอนะฮะต้องดึงกลับมาทุกครั้ง
อืม
อืม
บางคนเผลอนอนหลับไป
ค่ะ
พอองคชาตแข็งตัว
ครับอ๋อ
เกิดอะไรขึ้นคะ
อ้าวพอมันรัดอยู่นะฮะ
เออ
พอมันรัดอยู่เนี่ย
เลือดคั่งไหมคะ
เลือดแดงมันมีแรงบีบของหัวใจมันจะไปได้
อืด
ค่ะ
พอมันไปปั๊บปกติมันจะต้องกลับทางหลอดเลือดดำกับท่อน้ำเหลือง
กลับไม่ได้
แต่มันโดนรัดอยู่
อืม
พอมันไม่มีแรงดันจากหัวใจแล้วเนี่ยเลือดมันจะกลับไม่ได้พอกลับไม่ได้มันก็เริ่มบวมบวมบวม
อืม
พอบวมมากๆปั๊บมันก็บวม
ระเบิด
ไม่มันไม่ระเบิด
ฮะ
<laughs> มันรูดกลับไม่ได้แล้ว
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ปวดแล้วมันรัดนานๆหนังจะตายครับ
มันมีความจำเป็นไหมครับที่ต้องคลิปคือถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไร
อืม
ไม่คลิปก็ได้นะฮะแต่อย่างที่ผมบอกว่าหนึ่งเวลามีเซ็กอาจจะเดือดร้อน
ค่ะ
มันจะเจ็บครับ
อ๋อ
หนึ่งอาจจะเจ็บสองคือว่าพอมันรูดไม่ค่อยได้ทำความสะอาดไม่ค่อยได้ก็จะมีความสกปรกมี
ที่
อืม
ความเสี่ยงต่อมะเร็งได้
มีขี้เปียกมีอะไร
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
โอ้
นะเพราะมะเร็งเนี่ยมักจะพบในคนที่หนังหุ้มปลายเปิดไม่ได้ตั้งแต่เด็ก
อืม
อืม
ถ้าเป็นตอนมายังเด็กๆเนี่ยนะ ยังไม่อยากคลิปแล้วอาจจะใช้พวกสเตียรอยด์ครีม
ค่ะ
ทาไปหลายๆเดือนเนี่ยพวกความแข็งแรงของผิวหนังจะลดลง
มันจะบางลง
อื
มันจะบางลงมันก็อาจ
ค่ะ
ม
จะยืดมีโอกาสได้บ้าง
อืม
ครับ
แต่ถ้าอายุขนาดนี้คงไม่ได้ผลแล้วครับ
ครับ
คืออะไร